วันนี้จะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดไหมนะ Saber ครับบอกก่อนนะครับ ถ้าคุณจะสะสมคุณเปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวที่แจกฟรีมันคือพี่เลทอ Unlimited Blade Work แต่ว่าถ้าเรานับกันที่ความสามารถตัวละครที่อีโดรอนศูนย์กับประจำตัวเนี่ย ถือเป็นแค่ตัวละครเปิดไหมนะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะสะสมตัวละคร collab นะครับ เก่งไหมมันก็เก่ง แต่ว่ามันยังไม่ได้ขนาดนั้น ส่วนอนาคตมันจะมีตัวอะไร buff ให้มันขนาดนั้นไหมก็ไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆคือกรี๊ด hype กันทุกคนตั้งแต่ collab กับ Fate อยู่แล้ว คือจริงๆกรี๊ดกันหูแตกตั้งแต่ตอนดูคอนเสิร์ตแล้วครับ เพราะว่าเขาปล่อยให้ดูในงานคอนเสิร์ตเลย ซึ่งโอ้ฟินกันมากคือผมเป็นติ่ง Fate นะคุณ ผมยังโลเลอยู่เลยว่าจากคนไม่ปลด E กูจะเปิด E6 Fate สะสมดีไหมนะ คือมันไม่น่าจะ rerun แต่ผมก็ไม่รู้มันอาจจะ rerun ก็ได้ และ footage ที่เห็นทั้งหมดนี้สามารถเชื่อถือได้ 100%เพราะว่าไม่ได้อัดจาก Creator Experience Server นะครับ อัดจาก ID ผมและ ID คนอื่นที่ยืมมาเพื่อ test Eidolon หรือว่าบาง condition ที่ ID ตัวเองมันใช้ไม่ได้นั่นแหละ ฉะนั้นเชื่อถือได้ 100%สำหรับคลิปนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะว่ามันอัดตอนตัวเข้าเกมแล้วนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ปะเริ่มเลยครับ อย่างแรกเดี๋ยวอธิบายระบบตู้กาชา collab ก่อนครับ คือมันเป็นตู้ใหม่ที่มัน add เข้ามานะเพื่อความเข้าใจโอเคนะ อย่างแรกคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันแยกเป็นตู้ collab ไปเลย ก็คือตู้ Saber กับอาร์เชอร์ครับ นับ pity รวมกันแค่เฉพาะตู้ collab เท่านั้นก็คือตู้ Saber กับอาร์เชอร์นับ pity ร่วมกันครับ แต่มันไม่เอา pity จากตู้ limited ไม่เอามารวมนะคุณ final ก็เช่นเดียวกันเพราะ final เป็นตัว limited และมันไม่นับกับตู้ถาวรด้วยนะคุณหมายถึงตู้ standard นะส่วนเรื่องโอกาสหลุด rate ยังเป็น 7 ตัวที่คุณเลือกใน pool เหมือนเดิมครับ ซึ่งถ้าใครกลัวว่าได้ทำลายล้างแล้วจะเศร้าสร้อยเหงาใจ คุณก็ไม่ต้องใส่พี่เบสกับคลาร่าเข้าไปนะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าโอกาสออก Saber มันจะมากขึ้นนะ แต่หมายถึงเวลามันออกทำลายล้างมาคุณจะไม่กรี๊ดบ้านแตกแล้วก็ the hell ทำไมได้ Berserker get mood ใช่ไหมนั่นแหละครับคือกันคุณเหวอแค่นั้น แต่ถ้ายังอยากได้ตัวละคร 2 ตัวนั้นคุณก็ใส่เป็นใน pool ได้เลย และไม่มีตัว 4 ดาว rate up นะครับและจากที่เห็นนะตอนนี้ยังไม่มีกำหนดระยะเวลาตู้ว่าอยู่นานแค่ไหน ตัวภาษาไทยเนี่ยเขาใช้คำว่าเปิดระยะยาวโดยไม่มีเวลาสิ้นสุดครับฉะนั้นผมก็ไม่รู้มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ แต่ภาษาอังกฤษจะเข้าใจได้อีกแบบว่าเขาแค่ยังไม่ได้กำหนดวันสิ้นสุดตู้เท่านั้นเอง มาเข้าตัวละครกันครับสลับเอ็กซ์คือกาลิเบ คือไม่ตะโกนเดี๋ยวมันจะดูไม่เข้ากับตัวละครนะมาคุยเรื่องเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นเปิดไม่นะก่อนเลย คือต้องทำความเข้าใจ mechanic และวุ่นวายครับ เชื่อว่าหลายคนก็คงยังอยากเปิดกันอีกหลายตัว ดาวนี่ก็แลดูโหดในตัวที่ดูจะเป็นความหวังของทีม DoT อย่างไฮซีเลนคือไม่รู้ว่าหวังพำเพื่อเพราะว่าเห็นในซิมมัน DoT กิแต่บอกเลยนะครับ ถ้าคุณจะเล่น Saber ซันเดย์รอมึงอยู่ไปเปิดเลยเปิดเถอะซันเดย์สำหรับ mechanic ตัวละครนะครับเยอะหน่อยยาวหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยๆไปทีละ step ไม่งั้นเดี๋ยวมึนงงแน่ อย่างแรกต้องทำความเข้าใจกับ buff ประจำตัวก่อนครับ ก็คือตัวแกนสั่นพ้องหรือว่า Core Resonance ครับ ต่อไปนี้ขออนุญาตเรียกว่า stack สังเกตได้ง่ายก็คือตรงไอคอนตัวละครมันจะมีตัวเลขอยู่ครับ ซึ่งในที่คุณเห็นอยู่คือเลข3นะแต่รูปสวยชิบหายเลย วิธีการได้รับ stack หรือแกนสั่นพ้องเนี่ยทำยังไงบ้าง 1. พรสวรรค์เข้าสู้แล้วเอาไปเลย 1 หน่วยครับ 2. เทคนิคเวลากดใช้ก่อนเข้าสู้เอาไปอีก 2 หน่วยครับ 3. ถ้า Saber ใช้ skill ต่อสู้เอาไปอีก 3 หน่วยครับ 4. ใครก็ได้ในตี้ใช้ท่าไม้ตายเอาไปอีก 3 หน่วยครับ ตัวเองใช้ก็ได้นะมึง 5.
เวลา Saber โจมตีปกติแบบเสริมพลังนะครับเดี๋ยวบอกว่าทำยังไงเอาไปอีก2หน่วยจบ easy ท่องเป็นสอบจองหวนเลยมึงอ่ะแล้วได้มาแล้วใช้ตอนไหนใจเย็นครับน้องคือมันเชื่อยอกันเยอะเดี๋ยวอธิบายไปทีละอย่างคุณคงจะถามแล้วมึงตั้งหัวข้อนี้มาทำไมมาเพื่อบอกว่าไปทีละขั้นตอนจะได้เข้าใจง่ายกว่าเริ่มที่ตีปกติก่อนคือตีปกติมันไม่มีอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นดาบที่ยังเป็น invisible blade อยู่นะคุณมันยังซ่อนอยู่นะพูดง่ายๆคือถ้ามันเป็นตีปกติแบบตีปกติจริงๆอ่ะมึงไม่ต้องกดต่อไปคือท่าไม้ตายหรือ Excalibur ครับท่านี้เป็น signature ผมไม่ตะโกนแล้วสงสารคนฟังบางคนนอนไปด้วยฟังไปด้วยเดี๋ยวตื่นไปช่วงๆเอาเป็นว่ากดใช้ครั้งแรกจะทำ damage หมู่ 5 เป้าครับ 280% ของ ATK แล้วก็ random ซ้ำไปอีก 10 ครั้งครั้งละ 110% ATK ครับใช่ครับถ้ามีเป้าเดียวมึงเอาไปเลย 1,380% รวมครับพอใช้แล้วจะบังคับให้ action ถัดไปคุณจะใช้ได้แค่การโจมตีปกติแบบเสริมพลังเท่านั้นตอบคำถามมานะว่าเสริมพลังใช้ไงต่อไปแล้วโจมตีปกติแบบเสริมพลังมันดียังไงล่ะ1คือมันจะได้แกนสั่นพ้อง2หน่วยก็คือ2 stack ครับ2คือทำ damage ลม 150% ATK แต่5เป้าแทนที่จะเป็น3เป้าแล้วครับคือส่วนใหญ่ทำลายล้างมันตี3เป้านะถ้าเกิดว่ามี monster 2ตัวก็จะทำ damage ที่ 150% ใส่ศัตรูทั้งหมดอีก1รอบถ้า monster มี1ตัวจะทำ damage 220% ใส่ศัตรูทั้งหมดอีก1รอบครับง่ายๆคือเขาทำมาเพื่อให้มันเคลียร์ได้ดีทั้งมอนเดี่ยวและมอนหมู่นั่นแหละส่วนตัวถ้าไม่ตายใช้พลังงานไม่เยอะเท่าไหร่ครับเรียกว่าซันเดย์ยืนนั่งยิ้มอยู่มุมปากเพราะแม่งใช้360หน่วยใช่ครับนี่แหละครับเราเลยต้องเอาแกนสั่นพ้องมาใช้เพราะว่าแกนสั่นพ้องทุกๆ1หน่วยเท่ากับพลังงาน8หน่วยครับและจะใช้งานได้เมื่อกด skill ต่อสู้เท่านั้นครับหยุดเดี๋ยวงงดู skill ต่อสู้ก่อนคุณ skill ต่อสู้ทำ damage ลมแค่3เป้านะครับเป้ากลาง150แล้วก็ข้างๆ 75% มาตรฐานทำลายล้างทั่วไปซึ่งการใช้โจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่มแกนสั่นพ้องหรือ stack ให้ Saber 3 stack แต่ถ้าการใช้ skill ครั้งนั้นกดแล้วมันสามารถผสมรวมกันกับแกนสั่นพ้องสามารถทำให้พลังงานเต็มได้แล้วก็เจ้าแกนสั่นพ้องหรือ stack ไปรวมกันจนเป็นท่าไม้ตายเลยครับและ skill ก็จะเป็นแบบเสริมพลังซึ่งจะทำให้ตัวคูณ damage ของ skill เพิ่มขึ้นตามจำนวนแกนสั่นพ้องที่มีเท่ากับ 14% ครับวิธีการสังเกตคือเราจะสังเกตได้จากไอคอนตัวละครจะเห็นว่าพลังงานมันจะมีสีเทาอ่อนๆเห็นใช่ไหมครับเทาอ่อนเป็นการบอกว่าเนี่ยนะ you ตอนนี้เรามาถึงนี่แล้วนะความเป็นจริงแล้วซึ่งปกติเราจะเห็นแค่เขียวๆใช่ไหมอันนี้มันจะมีสีเทามาด้วยแล้วมันก็จะสว่างขึ้นมาและมีลูกศรให้เห็นแบบชัดเจนเลยว่าพร้อมสาดหน้ามอนด้วย Excalibur แล้วซึ่งถ้าแค่นี้มันยังไม่พอคุณอาจจะคิดว่าโอ้ตัวคูณ damage มันก็น้อยๆหรือเปล่าเก็บพลังงานก็ยากจริงๆพรสวรรค์มันช่วยคุณได้ครับคือตอนที่ใครในทีมใช้ท่าไม้ตายแล้ว Saber จะได้ตัว stack มา3 stack ใช่ไหม Saber จะได้ DMG 60% ด้วย2 turn ครับ เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเยอะกว่าลูกแก้วอีกมึงและใน test ก็มีอีกก็คือเวลาที่ Saber ปล่อย skill ต่อสู้จะได้ buff Critical Damage 50% 2 turn และทุกๆ stack ที่ได้รับในการต่อสู้จะบวก Critical Damage 4% ซึ่งมัน max แค่8นะครับฉะนั้นมันก็คือ 32%และ 8 แม่งเต็มง่ายชิบหายเลย ส่วน trait เม็ดอื่นๆนะครับมันจะมีเม็ดที่ easy และเม็ดที่ปวกกระบาลเอาเริ่มที่ easy ก่อนก็คือบวก cri rate 20 อันนี้ให้คุณง่ายๆไปเลยครับยังไม่ไหล ต่อไปคือเมื่อเข้าการต่อสู้หรือใช้การโจมตีปกติแบบเสริมพลัง ให้อีก buff หนึ่งครับชื่อ Mana Burst แปลไทยว่า Mana ปะทุซึ่งถ้าคุณมี buff นี้อยู่เวลาที่ skill ต่อสู้คุณสามารถฟื้นพลังงานให้มันเต็มได้ที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้แหละจะเร่ง action Saber ขึ้นมา 100%แล้วก็ฟื้นแต้ม skill ให้ทั้งทีม 1 แต้มครับงงไหมงงอธิบายให้ครับ คนดูบอกกูไม่งงอ่ะไม่เป็นไรเผื่อมีคนงงครับ สมมติคุณมีพลังงานที่ 216 หน่วย ซึ่งมันเต็มที่ 360 หน่วยใช่ไหม แล้วก็มีแกนสั่นพ้องที่ 9 stack เท่ากับคุณจะมีพลังงานที่ 72 หน่วยครับ พอรวมกันมันจะกลายเป็น 288 ใช่ไหมครับ พอถึง turn Saber การที่ Saber จ่าย skill มันจะได้อีก 30 หน่วย แล้วก็ได้แกนสั่นพ้องอีก 3 stack รวมกันมันจะกลายเป็น 24 หน่วยพอดีถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็น 246 บวกกับอีก 12 ซึ่งก็คือ 96 หน่วย มันจะกลายเป็น 342 หน่วยครับ แปลว่าการใช้ skill ครั้งหน้า พลังงานจะเต็มแน่ๆ แบบล้นด้วยทำให้เกมคำนวณว่า buff มานาปะทุทำงานได้แล้วนั่นเอง ก็จะเร่ง action ขึ้นมาให้ทันทีเลย พร้อมแต้ม skill ให้ทั้งตี้1หน่วยครับ หมายความว่าอะไรสรุปไม่ง่าย สมมติว่า turn นั้นคุณใช้ไม่เต็มแต่ turn ต่อไปคุณการันตีเต็มได้ใช่ไหมดีด turn ขึ้นมา แล้วก็ให้คุณใช้ครั้งต่อไปเพื่อการันตีเต็มได้เลยครับ แล้วไม่ต้องห่วงเขาบวก skill point ให้1แต้มคุณจ่าย skill ได้แน่ๆต่อไปคือ test ช่วยชีวิตครับคือทำลายล้างมันต้องมี something เพื่อดูแลตัวเองบ้างนะก็คือพี่ครับคือผมเสียดายพลังงานที่มันเกินมาจุงเบสก็จะมี test เม็ดนี้ที่ทำให้ความเสียดายของคุณลดน้อยลง เพราะว่าจะทำให้ Saber สะสมพลังงานที่เกินหลอดออกมาได้ 120 หน่วยครับ ใช่คุณได้ยินไม่ผิด เดิมทีเนี่ยพลังงานใช้ 360 อยู่แล้ว เกินได้อีก 120 max 480 กูจะบ้า และพอใช้ท่าไม้ตายไอ้ที่เกินมาก็ auto กลับมาให้ครับ แต่เตือนก่อนนะครับไอ้ที่สะสมมาตรงนี้ไม่ผ่านเชือกพลังงาน เช่นคุณสะสมมา101คุณกดท่าไม้ตายคุณจะไม่ได้ 119.4 นะคือคุณได้กลับมา100เดียว แต่ไอ้ที่กดใช้ท่าไม้ตายได้ 5 หน่วย อันนี้มันผ่านเชือกพลังงานได้ปกตินะมันก็เลยทำให้ใส่เชือกพลังงานไม่คุ้ม ถึงแม้ว่าคุณจะมีพลังงาน max ที่ 360 นะเพราะตัวพลังงานที่เราได้จากตัว stack เนี่ยมันก็ไม่ผ่านเชือกรีพลังงานเช่นเดียวกันครับ ต่อไปคุณก็คงจะสงสัยว่าเฮ้ย DMG ก็มี cri rate ก็มา cri dam ก็มีขาด ATK สินะ ไม่ได้ถึงกับขาดครับที่เทคนิคมีครับ กดใช้แล้วได้ ATK 35% 2 turn ครับ แล้วก็ได้แกนสันพอง 2 หน่วยครับ แค่นั้นจบ mechanic แต่มันคือเทคนิคนะคุณอยู่แล้วก็หมดไป ต่อไปคือ Light Cone ประจำตัวที่มึงขายอีกแล้ว มีทุกอย่างที่น้องขาดเลย จาก mechanic เมื่อกี้เรารู้ว่าเราใช้พลังงาน 360 ใช่ไหมเราขาด ATK ใช่ไหมแม่งให้หมดเลย คือคุณใส่คุณได้ cri dam 36%ปล่อยท่าไม้ตาย ATK ระบวกอีก 40%อันนี้มันไม่ใช่เทคนิค ฉะนั้นมันจะอยู่กับคุณเมื่อคุณปล่อยท่าไม้ตาย และถ้าพลังงานสูงสุดของเรามากกว่าหรือเท่ากับ 300 จะฟื้นฟูพลังงานแบบคงที่นะครับให้กับเราอีก 10%ของพลังงานสูงสุด ใช่ครับ 10 ของสูงสุดครับ แล้วก็ทำให้ ATK เพิ่มอีก 40%เป็นไง ATK แทบจะล้นเลยทีนี้ และไอ้พลังงาน 10%นี่ไม่น้อยนะคุณ 36%แล้วตรงนี้บอกก่อนนะครับผ่านเชือกพลังงานไม่ได้อีกเช่นกันนะครับต่อไปคือ Light Cone อื่นๆครับรอบนี้คิดแบบรวมทีมมาให้เนาะเพราะว่าเดี๋ยว Relic มันจะคิดแบบจัดทีมเปอร์เซ็นต์ครับเอาละสิแต่ไม่ได้หมายความว่ารอบต่อๆไปจะคิดรวมตีมาให้นะคุณคือรอบนี้ผมลองเช็คดูแล้วทำแบบนี้มันสะดวกกว่าครับเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นตามนี้นะตัวละครเนี่ยจะขาด ATK นี่ยังไม่ได้คิดเรื่องพลังงานนะคิดแค่ DMG ถ้ารวมพลังงานไปด้วยเนี่ย Light Cone Saber กับเจ้ายนต์เนี่ยจะฉีกห่างขึ้นไปนะครับต่อไปคือ Relic ที่ดีอยู่ไม่กี่เซตครับเอาเซตควอนตัมเก่าก่อนนะครับคือมันใช้ได้แต่มัน fix ทีมมากกับคุณคือถ้าคุณจะใช้คุณต้องใช้ Saber ซันเดย์ซิลเวอร์วูฟแล้วก็หัวหัวครับเพราะว่ามันได้ลด def แบบเยอะมากมากเปอร์เซ็นต์แม่งเลยเวอร์ชิบหายครับก็เลยใส่ไปให้ครับมัน fix แต่มันเวอร์อย่างที่เห็นเลยนะแต่ถ้าถามว่าคุณไม่มีซิลเวอร์วูฟคุณไม่อยากเปิดซิลเวอร์วูฟหรือซิลเวอร์วูฟคุณต้องไปอยู่ที่อื่นก็มีเว็บไซเดอร์ครับข้อดีคือ Saber จะได้ ATK เยอะมากมากมากในสิ่งที่ตัวเองขาดครับข้อเสียคือ buff ATK 48% มันอยู่แค่ turn เดียวหลังใช้ท่าไม่ตายครับและทีมต้องมีตัวเล็งเป้าเช่นซันเดย์ถิงหวินไนเอ็มซีหมายถึงเล็งเป้าไปที่ไซเบอร์นะแต่ถ้าคุณมีซันเดย์ครับ easy ต่อไปคือเซตสกอร่าครับข้อดีก็คือได้ DMG 20 ทั้ง skill แล้วก็ท่าไม่ตายตลอดครับแต่ข้อเสียคือ buff DMG หลังใช้ท่าไม่ตายจะไปลง skill ตอนที่ไม่ได้เสริมพลังซะเป็นส่วนใหญ่เหมือนมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อนนั้นนะถ้าคุณเห็นเปอร์เซ็นต์คุณก็จะรู้เลยทันทีว่าเมืองล็อกทีมกู Saber ซันเดย์ซิลเวอร์วูฟหัวหัวใช่ครับผมก็รู้สึกแบบนั้นแหละต่อไปคือตัวจักรวาลประดับครับคุณก็จะเห็นว่าใช่ครับมันไม่ต่างเลยครับอยากใส่อะไรใส่เอาเลยครับหรืออันไหนมันเติมออฟที่คุณขาดเลือกได้เลยครับต่อไปมาคุยเรื่องออฟหลักครับด้วยความที่ตัวเองเรามี crit rate อยู่ 20 แล้วถ้าเล่นกับซันเดย์มันมี 20 ฉะนั้นโอกาสโดยมากมักจะขาด critical damage นะแต่จริงๆสล็อตเสื้อมันคือ balance critical นั่นแหละครับรองเท้า speed หรือ ATK ขึ้นอยู่กับทีมที่คุณเล่นเลยแต่ส่วนตัวผมชอบ speed 135 แล้วก็ซันเดย์134 ครับต่อไปคือลูกแก้วเป็นโบนัสลมยังคงดีกว่า ATK อยู่ดีนะครับส่วนตัวเชือก ATK ดีกว่าพลังงานครับเพราะว่าพลังงานมันไม่ได้ช่วยตรง Light Cone แล้วก็ buff แกนสั่นพ้องก็ไม่ได้บวกแล้วก็เรื่องพลังงานล้นมันก็ไม่บวกมันก็เลยช่วยแค่เรื่อง skill โจมตีปกติถ้าไม่ตายซึ่งผมว่ามันไม่ได้เยอะมันไม่คุ้มเอา ATK เหอะฉะนั้นเชือกผมเชียร์ ATK มากกว่านะครับแต่มันก็จะมีบางเคสที่ใส่ ER ดีกว่าก็ได้เอาเป็นว่ามาตรฐาน ATK แล้วกันต่อไปมาคุยเรื่อง Eidolon นะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนว่ามันทำอะไรได้แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ว่ามันดียังไงของแต่ละ E แล้วมัน work ไหม E1 ก่อนตัวถ้าไม่ตาย Saber จะได้ DMG 60% แล้วพอปล่อยการโจมตีปกติ หรือใช้ skill ต่อสู้จะได้รับแกนสั่นพ้องเพิ่ม 1 หน่วยครับจริงๆ damage หลักมันอยู่ที่ท่าไม้ตายอยู่แล้วคำตอบคือ work ส่วนแกนสั่นพ้องที่ได้เพิ่มก็คือได้เพิ่มการันตีพลังงาน 8 หน่วยต่อรอบฉะนั้น E1 ดูดีกว่า Light Cone นิดนึงแต่ราคาแล้วแต่ดวงคุณและรุ่น rate 25 กับ 75 นะเหตุผลหลักๆเพราะว่า DMG มันเยอะครับตัวประจำตัวเนี่ยให้พลังงาน 36 หน่วยเท่ากับ skill หรือโจมตีปกติ1 action แต่ Light Cone เนี่ยเราสามารถเลือกใส่อันอื่นที่เปอร์เซ็นต์ห่างกันไม่เยอะนะแต่ถ้าเป็นใครเป็นสายสะสมยังไง Light Cone ก็ต้องสะสมแล้วคุณมันคือสายแฟชั่นนะต่อไป Eidolon 2ครับเมื่อไหร่ก็ตามไม่ได้รับแกนสั่นพ้องทุกๆ 1 หน่วยในการต่อสู้จะทำให้ Saber ทำ damage แบบ Ignore Defense 1% ครับตรงนี้ซ้อนได้ 15 เท่ากับ Ignore Defense หรือว่าไม่สนใจ Defense 5%แล้วก็เพิ่มตัวคูณ skill จากแกนสั่นพ้อง และแกนสั่นพ้องแต่ละหน่วยก็จะให้ตัวคูณ damage ของ skill เพิ่มขึ้น 7%ด้วย พูดง่ายๆคือมันเติมส่วนที่ขาดครับ จากแรกที่คุณได้คือ Ignore Defense 15%และอย่างที่ 2 คือเพิ่มตัวคูณ 7%ตามจำนวนแกนที่คุณใช้ไปก่อนที่จะพลังงานเต็ม อันนี้มันตอบไม่ได้ว่าคุณได้กี่แกนเข้าใจใช่ไหมต่อไป E4 ครับทะลวงต้านอีกแล้ว โดย E4 ที่มันให้คือมาถึงคุณได้ทะลวงต้านทาน 8%เลย และถ้าเกิดว่าคุณปล่อยท่าไม้ตายไปแล้ว คุณจะได้เพิ่มอีก 4%สูงสุดที่ 3 ขั้นก็คือมาตรฐานเกมนี้ครับ ที่ชอบเอาไปไว้ที่ E6 คือได้ทะลวงต้านทานธาตุ 20%แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ E4 เหมือนจะเร็วแล้ว Final E2 ต่อไปคือ E6 ครับทะลวงอีกแล้ว ได้ทะลวงลมจากท่าไม้ตาย 20%และตัว trace อันเก่าก็คือ Blessing of the Lake จะสามารถสะสมพลังงานที่เกินออกมาได้ แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก 200 หน่วยด้วย และพอเข้ามาต่อสู้และปล่อยท่าไม้ตายครั้งแรก ฟื้นพลังงาน 300 หน่วย และเวลาปล่อยท่าไม้ตายทุกๆ ครั้งจากนี้จะติดได้ทุกๆ 3 ครั้งติดได้ทีหนึ่งครับหมายความว่ามันใช้แล้วได้เลยรอบแรก แล้วติด cooldown 3แล้วกลับมาติดใหม่ได้ พูดง่ายๆคือเอามาให้ E4 มันเต็มไวๆครับ แล้วก็พอรวมกันทุกอย่างคือทะลวงต้านทานธาตุมันจะกลายเป็น 40%เลย และพลังงานล้น 200 หน่วยเนี่ย อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ แต่ไอใช้ท่าไม้ตายรัวๆเวอร์ชิบหาย เป็นตัวที่ E0 E1 E2 E4 ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันต้อง ramp up เก่งทีเดียวคือ E6 จริงๆไม่เรียกว่าเก่งเรียกว่าบ้าไปเลย คือฟาดดาบเป็นบ้าไปเลยแหละ เพราะว่ามันสามารถกลับมาทำให้ E4 เทพซ่าขึ้นได้อีกครับ ความเห็นส่วนตัวนะ E0 ยังไม่เก่งเท่า Archer นะครับ แต่ผมอาจจะยังเล่นไม่เยอะเพียงพอก็ได้ ฉะนั้นก็ดูปักหมุดไว้แล้วกัน ถ้าเกิดว่ามี Update จะมาปักหมุดไว้ให้นะครับ แล้วก็ถือว่ายังไม่เก่งเท่าตัวใน Gen 3 ด้วยครับ ในบางตัวนะ แต่พอ E6 นี่คือแบบคือ Final E6 เลยอะคุณ กูอยากเปิดทันที เปิดเพราะตัวไม่เปิดเพราะรูป ใช่ ต่อไปคือทีมครับ เล่นเป็น main solo DPS ได้เลยครับ ดูจากภาพแล้วเล่น 2 DPS ไม่น่าไหวแน่ ๆ ครับ ส่วน support หลัก ๆ อยากให้มีตัวดึง action 1ตัว Sunday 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 เพราะว่าพลังงานเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงล่ะ หลัก ๆ คือเอามาเก็บ stack แกนสันพองครับ และถ้าเป็น Sunday พลังงานยังไงล่ะ ซึ่งจะมีจุดหนึ่งที่คุณต้องระวังก็คือการเร่ง action ของ Saber เพราะว่ามันอาจทำให้ bug หลายตัวหายไปได้ครับ เพราะว่ามันคือการเร่ง action ไม่ใช่ extra turn มันนับ turn buff ครับ ฉะนั้นตัวแรกที่จะพูดถึง support คงเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ Sunday เพราะว่า DMG cri dam พลังงาน 20%ที่ให้ 72 หน่วย และ buff ก็ 2 turn หายห่วงเรื่อง action ด้วย ไหนจะเรื่องแต้ม skill ที่แจกอีก มีประจำตัวสบายหรือเลย รู้เลยทำไมถึงมาตู้ครึ่งแรก คือสภาพแม่ง best in slot ของแท้มันมีแค่อย่างเดียวที่เอามาใช้ไม่ได้คือ Saber ไม่มีพูดนะหมายถึงพูดความทรงจำมานะ ต่อไปคือสปาร์เคิลครับ มันเก่งเหมือนกันนะ แต่ว่า buff มันอยู่จนเริ่ม turn ถัดไป แปลว่า Saber เร่ง action ตัวเอง buff หายคุณ แต่เรื่องแต้ม skill นี่คือโอ้เหลือกินเหลือใช้ขึ้นเยอะ แต่จริงๆนะเอาสปาร์เคิลไปทีม Archer รอดูคลิปต่อไปเลย ผมขอเลยของจริง ของแท้ ต่อไปคือโบเนีย อันนี้บอกเลยเล่นยากมากยกเว้น E6 เพราะว่า E6 มัน buff 2 turn ที่เหลือ buff มันแค่ turn เดียว แต่ข้อดีคือถ้าไม่ตาย buff ATK ซึ่งเราอยากได้ ATK ครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าพี่ผมมีโบเนีย E6 อะครับผม buff ผม2 turn นะโยมน้องสู้ซันเดย์ไม่ได้ซันเดย์ให้พลังงาน 72 หน่วยแม่งเยอะชิบหาย 72 หน่วยมันคือ2 action ของ Saber อะคุณ ส่วน IMC โอ้ของดีครับผมบอกเลย ถ้าคุณคุมการเล่น action ได้ดีๆ ผมบอกเลยของดีครับ เพราะว่า buff True Damage 3 turn โอ้เยอะครับ และพลังงาน Saber ก็เยอะด้วย gen แต้ม skill อีก โอ้โหอร่อยเหาะคือต้องเข้าใจก่อน True Damage มันโกง เพราะว่าปกติตัวละครมันจะมีแค่ ATK หรือ HP หรือ Defense ที่เป็น Damage ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ไปผ่าโบนัสความเสียหาย แล้วก็ดูว่าติดคีได้ไหม แล้วมันก็จบแต่พอมี True Damage มึงเพิ่มสล็อตที่ 4 เข้าไปคูณ Damage เพิ่มยังไงล่ะ ส่วน support ตัวที่2นะครับ ถ้าเป็นไม่ได้อยากให้ตัวที่ buff อยู่กับตัวเองมากกว่า หรือ debuff มอนแม่งไปเลยก็ได้ครับ เช่นทิบบี้คือมันดีที่สุดแล้วมึง คือมันเวอร์มากนะคือ buff มัน universal แล้วมัน gen แต้ม skill ได้ แล้วมันเติม damage ได้นะ แนะนำเลยครับ เล่นสายพลังงานบวกวงแหวกบวกเชือกพลังงานนะ มากกว่าเชือกสาย damage นะคุณ เพราะว่าใช้ท่าไม้ตายทีๆมาปั๊ม stack ให้ Saber ครับ ส่วน Ruan Mei ต้องหยิบมาพูดเพราะว่ามันแลกได้แล้วนะคุณ มันเป็นตัวแจกฟรีอาจจะมีกันแทบจะทุกคนแล้วด้วย ก็ถือว่าเก่งครับ เพราะว่าสามารถตีแล้วกดท่าไม้ตายเอา stack ให้ Saber ได้เลย และ buff ก็ใช้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น DMG หรือว่าทะลวงต้านทานธาตุแล้วก็ล้มมอนได้นานขึ้น ส่วนโรบินเรียกว่าปัดตกจากทีม Jingliu เบดไปครับ แต่ก็ถือว่ายังเฉิดฉายในทีมอื่นๆอยู่ครับ buff ATK มหาศาลตอนร้องเพลงคือสิ่งที่ Saber ขาดเร่ง action ทั้งทีมได้ก็คือทำให้ทั้งทีมได้พลังงานบวก stack ตอน action อีกทำให้ทีมพี่น้องซันเดย์โรบินเก่งชิบหายเหมือนเดิมครับ ข้อเสียเดียวก็คือใช้ท่าไม้ตายได้ไม่บ่อยเท่าชาวบ้านชาวช่องเขาครับ ก็เลยเติม stack Saber ได้น้อย มันต้องมีข้อเสียบ้างคุณมีแต่ข้อดีมันจะเวอร์เกินไป ต่อไปคือซิลเวอร์วูฟเวอร์ชันอัพเกรดโตคือ Saber เนี่ยพอใส่สีควอนตัมเก่า มันแรงสุดในทุกเซตนะครับเพราะว่าเรื่องของการทะลวง defense และให้ซิลเวอร์วูฟมาแปะควอนตัมให้การันตีได้อีกไง ยิ่งถ้าซิลเวอร์วูฟมีลด def ได้อีก 57% นะ และถ้าใส่เชือกพลังงานมี E1 อีกนะ โอ้โหท่าไม้ตายทุก 2 turn คือ stack รัวชิบหายเลยคุณผมบอกเลยเซลวูฟถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากตัวหนึ่งเลยครับ และต่อไปคือไซเฟอร์ของดีตัวลบล้างเลยครับ เพราะว่าสะสม damage ที่ Excalibur กระจายหากีกี้ทั้งหลายมารวมตู้ไว้ใส่บอสได้ครับผม แต่ความขัดแย้งคืออยากเก็บท่าไม่ตายไว้จ่าย แต่ Saber อยากให้เพื่อนจ่ายท่าไม่ตาย แต่ Light Cone ยังเปิดเหอะเหมือนเดิมนะคุณไซเฟอร์นะ ต่อไปคือทิงหวินครับ 4 ดาวที่หลังๆไม่ได้หยิบมาใช้กันนานแล้ว หายหน้าหายตาไปค่อนข้างจะนานเก่งเพราะว่าถ้าไม่ตายให้พลังงานได้ครับแล้วก็ให้ Saber ได้3 stack เช่นเดียวกันและก็ skill buff ATK Saber อยากได้ครับต่อไปคือตัว sustain ครับก็คือหัวหัวอีกแล้วนะหัวหัวแต่ตอนนี้ระวังตายกันหน่อยนะคุณเพราะว่า buff ATK ทั้งตี้แจกพลังงานเป็นเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว ทั้งตี้บอกเลยว่ายิ่งเล่นกับซันเดย์นะโอ้โห Saber ฟาดจนดาบจะหักกับผมบอกเลย มีอวารอนแต่ไม่ได้เสียบกลับเข้าฝักอะผมพูดเลยเพราะลืมว่าพลังงานที่ให้กับเพื่อนเพื่อนก็กดถ้าไม่ตายเท่ากับเพื่อนให้ stack Saber ส่วนพวกอเวนฝูเสวียนไฮยาซินกาลาเกอร์หลัวชาผมคือนะครับมันไม่ได้เด่นกว่ากันอะไรเป็นนัยยะสำคัญ ถ้าเอาที่เด่นกว่าเพื่อนก็คงไม่พ้นอเวนเลยครับเพราะถ้าไม่ตายทำให้ทั้งทีมเราตี critical damage เพิ่มขึ้นกับฟู่เสวียนที่แจก crit rate แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายได้บ่อยอยู่ครับแต่ต้องบอกก่อนนะอเวนเนี่ยมันจะมีปัญหากับตัวเล่น action นะครับฉะนั้นถ้าคุณเล่น action ทีๆบางจังหวะโล่อาจจะหายนะคุณเช็คดีๆนะฉะนั้นตัวที่โดดออกมาในตัว sustain มันคือหัวหัวจริงๆครับก็จบเรียบร้อยครับบอกเลยว่าไม่ต้องรีบเปิดครับถ้าจะเอาให้ครบ200 roll เพื่อเอาประจำตัว Archer ก็ขอต้องรีบเปิดในเวอร์ชัน3.4 นี้ตู้อยู่นานวันปิดตู้ยังไม่มีกำหนดเดี๋ยวคงประกาศในไลฟ์สัก patch หนึ่งแหละแต่บอกเลยนะตอน Excalibur เนี่ยลุงโคตรสะใจ Think Fake Read Wrongs ต่อไปรอดู Archer เลยมึงมาเป็นบทสวดเลยแล้วก็ใช่ครับเรามีบทสวดพิเศษที่แชทเขียนมาให้เราด้วยเป็นบทสวด Archer เวอร์ชันกาชาสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ
マスター、指示。やれ、セーバー。束ねる星の息吹、輝ける命の本流。受けるがいい。エクスカイバー。